ใครที่มีปัญหาห้องโดยสารรถยนต์มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆและมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ สูตรเข้มข้นนะ เลือกยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สีที่เราชอบว่าเราชอบ สีอะไรชอบกลิ่นอะไรเนาะ อันนี้ประมาณ300มิลลิลิตร ตัวนี้ราคาประมาณ39 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้แอลกอฮอล์ 75% หรือจะใช้ 70% ก็ได้นะครับ ประมาณ100มิลลิลิตรนะครับ100มิลลิลิตร แล้วก็ใช้น้ำครึ่งขวดใหญ่นะครับ ประมาณ700มิลลิลิตรนะครับ ครึ่งขวดใหญ่เนาะ แล้วเราก็หาขวดสเปรย์นะครับ เป็นขวดสเปรย์ของอะไรก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็นำมาผสมกันได้เลย ใส่ให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เกือบเต็มละ เสร็จแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อทำการฆ่าเชื้อ แบคทีเรียนะครับ ตัวนี้ ก็ทำการปิดฝา แล้วก็เขย่านะครับ ก็จะได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็ได้ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ในขวด ที่ เป็นขวดสเปรย์นะครับ ขวดสเปรย์เราก็เทลงไปเลย เราผสมเสร็จแล้วก็จะใช้ได้ประมาณสัก3 ครั้งนะครับ ประมาณ3 ครั้ง ตัวนี้จะได้500 ml ทีนี้เราก็นำไปพ่นในห้องโดยสารนะครับ ตามเบาะตาม พนักพิงนะครับ แล้วก็เช็ดพื้น นี่นะครับ เราฉีดได้เลย เห็นไหมครับ ฉีด พอฉีดเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ดได้เลย หลังจากฉีดและเช็ดเสร็จแล้วนะครับ ห้องโดยสารรถของเราก็จะได้กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ได้ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยเนาะ ถ้ายังมีกลิ่นอับอยู่นะครับ ก็ ให้นำรถเนี่ยไปจอดตากแดด ตากแดดแรงๆเลยนะครับ สักประมาณ1ชั่วโมง เปิดประตูทิ้งไว้นะครับ ประมาณ1ชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็มา ฉีดสเปรย์แล้วก็เช็ดอีกรอบนึงนะครับ รับรองว่ากลิ่นหายแน่นอนเนาะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย